ตรงกลางอ่ะตรงกลางปูดๆมาเนี่ยทู่เขามีแค่นั้นอ่ะนิดเดียว นะครับ อย่างที่บอกไปครับ option เยอะ option เยอะแต่ขับไม่ดีเลยขับไม่ดี นั่งก็จมนะครับแล้วที่เก็บของที่คอนโซลหน้าไม่มีนะครับตรงคอนโซลหน้าไม่มีที่เก็บของตรงเก๊ะด้านหน้าด้านบนก็ไม่มีช่องเก็บของนะครับ แล้วก็ลิ้นชักตรงกลางก็เล็กนะครับเก็บของไม่ได้เลยนะตรงกลางเนี่ยนะของเราที่ใส่ขวดน้ำได้4ขวดอ่ะ ก็แปลงจากขวดน้ำเป็นอย่างอื่นไปแทนนะครับ
ร้อนหน่อยนะร้อน
เออ
เดี๋ยวนี้ร้อนไหม
205ของเรา205ใช่ใช่ ใช่ของเขาก็ไม่มี <laughs> โชว์เทคโนโลยี ใช่เสียก็ต้องสั่งเข้ามาแต่ว่า
ล้อลอย
ใครมาครั้งแรกบ้าง ปีที่แล้ว ปีหนึ่งใครมาบ้างที่ใครมาที่แล้วบ้าง มาอยู่ใช่ไหม มาอีกเหรอ
ไม่ได้มา ใบเฟิร์นขับอยู่ตอนนี้
ถ่ายไปดูในรถได้นะครับ